รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ที พี ไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี วันนี้มัชจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของราชบุรีกันต่อ ว่ากว่าจะมาเป็นราชบุรีนั้น ต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญอะไรมาบ้าง มาเรียนรู้กับมะกันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจากห้องยุคทวารวดี
อ่าสมัยทวารวดีค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเข้าสู่วัฒนธรรมเขมร อันนี้คือเป็นยุคที่ต่อกันเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะพบหลักฐานในเมืองโบราณสองที่ก็คือเมืองโบราณโกสินทร์นารายณ์ใช่ค่ะงี้ก้านนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีที่เปล่งรัศมีก็คือมีที่มีพระพุทธรูปปางสมาธิเล็กๆอยู่ที่ห้น้าอกกับท่อนแขนนะคะ
อืม ที่นี่ใหญ่มากนะคะคุณมิ้ม อืม โอ ท่อนแขน
ก็คือเหมือนแบบการเปล่งรัศมี ก็มีนางปรัชญาปารมิตาประทับอยู่ที่บั้นเอวกับกลางหน้าอกนี่เป็นศิลปะในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปดในสมัยบายนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
อืม สวยงามนะคุณผู้ชม แล้วตู้ตู้นี้นะคะ
ด้านนี้ก็เป็นพวกเครื่องประดับหลังคากระเบื้องเชิงชายที่พบที่เมืองโบราณโกสินทร์นารายณ์ที่ที่พบพระโพธิสัตว์นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นพวกกระเบื้องเชิงชายแล้วก็พวกบาลาลีที่ประดับสันหลังคา แล้วก็พวกปูนปั้นรูปครุฑรูปยักษ์รูปบุคคลต่างๆเป็นพระพิมพ์ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นอะไร พระพิมพ์
ที่พบที่วัดมหาธาตุใช่
ตู้นี้นะคะ
ตรงนี้เป็นพวกพระพุทธรูปในสมัยเขมรนะคะ ที่พบที่แถบอำเภอบ้านโป่งนครแล้วก็ที่จังหวัดนครปฐมด้วย
ซึ่งงานศิลปะเขาก็จะเป็นแบบ
ก็จะมีลักษณะอะหน้าตามันจะเปลี่ยนไปแล้วไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นจากกลมเป็นเหลี่ยม
เออใช่จากเหลี่ยมแล้วก็จะมี
แล้วก็คิ้วไม่ไม่ต่อกันเป็นรูปปีกาแล้วน่าจะมีลักษณะเคร่งขรึม
เออ อันนี้อันนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องถ้วยจีนค่ะ ก็คือว่าจีนนะเขาอ่าจีนก็คือเจอพบ
เครื่องถ้วยจีนก็ก็เจอ เจอมาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆเลย
ไก่ ใช่เข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงทวารวดี
แล้วอันนี้ล่ะคะคุณมิ้มคุณมิ้มมันคืออะไรคะ
อันนี้เป็น ทับหลังบนกำแพงแรงค่ะ เราจะพบหลักฐานในวัฒนธรรมเขมรที่ราชบุรีสองที่หลักก็คือที่เมืองโบราณโกสินทร์นารายณ์ที่พบพระโพธิสัตว์นั้น
ทับหลัง ค่ะ
แล้วก็ที่บริเวณวัดมหาธาตุราชบุรีค่ะ ก็จะเป็นทับหลังที่วางอยู่บนกำแพงแก้วบริเวณนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชม
ถ้าเราไปพบไอสถานที่จริงก็จะพบชิ้นส่วนนี้วางอยู่บนกำแพงกำแพงแรงอะค่ะอ่ะแบบนี้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดูจากลักษณะแล้วดูจากเอ่อพระพักตร์
<laughs> ใช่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  ดูจากพระพัก ของเป็นพระก็คือ
ก็เออใช่ก็ดูแบบว่าเป็นทรงแบบเขมร
ค่ะ
ดูแบบเหลี่ยมๆนะคะคุณผู้ชมแต่นี้ก็เอามาวางไว้ที่นี่ให้เราอะ
เพื่อให้อ่าค่ะเพื่อ
ได้ ได้ได้ชมเฉยๆแต่ถ้าเกิดอยากอยากดูที่เยอะกว่านี้ก็ไปที่นู่นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังคงวางไว้ให้เราได้ชมกันอยู่นะคะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ห้องนี้เราแสดงถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็พวกหลักฐานในสมัยสุโขทัยที่เกี่ยวเนื่องกับเมืองราชบุรีค่ะ
อืม
ก็จะมีจารึกหลักที่หนึ่งที่แสดงว่ามีชื่อเมืองราชบุรีอยู่ในอาณาเขตของสุโขทัย
ค่ะ อืม
และก็จารึกหลักที่สิบเอ็ดที่เขากบนครสวรรค์ที่แสดงว่าราชบุรีเป็นเส้นทางผ่านในการจาริกแสวงบุญ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวก
พวกเครื่องถ้วยจีนค่ะที่จมอยู่ในแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมอย่างตู้นี้มีการจำลองเอาไว้ด้วย
เป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำค่ะที่พบพวกเครื่องถ้วยจีนเหมือนแหล่งเรือจมค่ะจมอยู่ในแม่น้ำแม่กลอง
อืม ตรงนี้เขาก็จะมีอุ๊ยอันนี้คุ้นๆมีหูอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นไหสี่หูค่ะ
ไหสี่หูเขาเอาไว้จับใช่ไหมคะยุคยุคนั้นหรือว่า
เอาไว้แบบเอาไว้ร้อยเชือกอะ
อุ๊ยเป็นราชวงศ์
ซุ่ง
ซุ่งพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบแปด
สิบหกถึงสิบแปดกับช่วงตรงกับทวาถึงเขมรค่ะ
ตรงตรง ตรงกับ อ๋ออันนี้เหรอคะเดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่มากชิ้นนี้เลยเข้ามาคือเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเขาเขียนว่าส่วนองค์พระพุทธรูปหินทรายสมัยอยุธยาพบที่เจดีย์หัก
ก็คือเจดีย์ที่ยอดหักค่ะชาวบ้านเขาเลยเรียกว่าเจดีย์หัก
ก็เลยเรียกว่าเจดีย์หักไปเลย
ค่ะก็
อันนี้จะเป็นส่วนไหนคะส่วน
ส่วนขององค์ค่ะส่วนส่วนองค์เพราะว่าเราเห็นว่ามีชายสังคติ
ส่วนองค์ อ๋อ
ห้อยลงมาตรงนี้ก็คือแบบเทคนิคการผลิตพวกพระพุทธรูปหินทรายเนี้ยเขาจะใช้หินหลายๆก้อนแล้วก็มาประกอบกันนะคะ
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็จะมีแบบมีรูเดือยแบบสำหรับใส่เดือยต่อกัน
อื
ก็ใช้ประมาณสักหกเจ็ดชิ้น ถึงจะสมบูรณ์ครบองค์ค่ะ
ถึงแบบว่าจะได้องค์หนึ่ง อ่ะนี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะ อันนี้นะคะอันนี้เป็น
เรื่องนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารแกลบค่ะ
อันนี้คือยุคยุคยุคไหนคะ
อ่าอยุธยาค่ะ
อ๋ออยุธยาแล้ว
เนี่ยจะสังเกตว่าใบหน้าของเทพพนมอ่ะจะมีหน้าตาไม่ไม่ใช่คนพื้นเมือง เป็นแบบ
อืม
เป็นคนจีนเป็นแขกไงก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบว่า
เป็นแขกอ๋ออ๋อใช่ค่ะ
คนตรงเนี้ยเห็นว่าเออมัน มีคนอื่นๆเข้ามาเขาก็เลยวาด
เข้ามาเขาก็เลยวาดให้คล้ายๆอืม
วาดให้อะค่ะมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนกัน มีคนต่างถิ่นเข้ามาแล้ว
อืม อื
วิหารแกลบมันเป็นวิหารเล็กๆที่แบบมีประตูทางเข้าทางเดียวอะค่ะ
ม ค่ะ คุณผู้ชมต่อมามาดูใบเสมากันดีกว่าใหญ่มากๆเลย อันนี้เราเจอในสมัย
อยุธยาตอนต้นค่ะเพราะว่าทำจากหินทรายสีแดงมันก็จะ
ไอ้ที่ อ๋อ ใบนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยไหมคะ
สมบูรณ์ค่ะก็จะ
เพราะว่าดูจากจากลักษณะยังเห็นลวดลาย
ลักษณะรูปแบบลวดลายต่างๆ
แล้วก็ไม่ได้แตกไม่ไม่อะไรนะคะคุณผู้ชมลายสวยมากเลยไปเจอที่ไหนเนี่ย
ที่วัดหลุมดินค่ะ
วัดหลุมดิน
วัดหลุมดินอยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
อื
วัดที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง
ม ฝั่งนี้เป็น
อ่าฝั่งนี้เป็นพระพุทธรูปค่ะที่พบที่จังหวัดสมุทรสงครามกับเพชรบุรีเป็น พระพุทธรูปสมัยอยุธยาตรงนี้พบที่ราชบุรีเองที่วัดมหาธาตุค่ะก็จะสังเกตว่าลักษณะพระพุทธจะแบบได้รับอิทธิพลศิลปะเขมรเนาะจากห้องเมื่อกี้ก็คือแบบใบหน้าเหลี่ยมๆมีพระพักตร์ที่เคร่งขรึมแล้วอย่างเช่นองค์นี้ที่คว่ำหน้าอยู่อะ
อืม ค่ะ
ได้รับอิทธิพลศิลปะสุโขทัยเนาะ
นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาต่ออีกห้องหนึ่งกัน
ห้องนี้เป็นเรื่องของเครื่องถ้วยค่ะ
เครื่องถ้วย
เครื่องถ้วยที่พบในสมัยอยุธยา
อ๋อ
ก็จะเป็นเครื่องถ้วยสังคโลกที่ยังคงการผลิตอย่างต่อเนื่องมาถึงสมัยอยุธยาแม้ว่าสุโขทัยจะถูก อยุธยาผนวกเป็นอาณาจักรเดียวกันแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จะพบที่บริเวณวัดมหาธาตุราชบุรีค่ะใช่ก็เป็นเครื่องสังคโลกต่างๆแล้วก็มีเครื่องถ้วยจีนกับเวียดนามภายในเครื่องถ้วยมันมี
อืม
กระดูกบรรจุอยู่ด้วย
แปลว่าเขาก็เริ่มเอากระดูกใส่ไว้ในนี้ตั้งแต่
มันเป็นการ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว
นั่นน่ะสิคะ
แล้วมันก็สืบเนื่องมา
เออเออ ไม่อยาก ตายแล้วคุณผู้ชมเพิ่งรู้นะคะเนี่ยอันนี้ล่ะคะอันนี้เป็นยุคไหนอะคะ
เหมือนกับ อันนี้เป็น
ตรงนี้
ของใช้ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะที่พบที่บริเวณบ้านโคกหม้อบ้านโคกหม้อคืออยู่ริมแม่น้ำแม่กลองก็คือพบหลักฐานของแบบร่องรอยของพวกเศษเศษภาชนะดินเผาหม้อดินเผามันเป็นเนินนะคะเป็นโคกก็เลยชื่อโคกหม้อไงโคกหม้อค่ะ
อืมโคกหม้อ
ก็เหมือนเป็นแหล่งเตาเผาของใช้ในชีวิตประจำวันที่ราชบุรีแล้วก็ส่งขายไปยังเมืองใกล้เคียงด้วยในสมัยอยุธยา
อืม อ๋อ
ก็จะมีพวกหม้อตาลที่ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็หม้อถนนเตาเชิงกรานอะไรต่างๆ
อ๋อ อืมอันนี้ก็จะเป็นในยุคสมัยอยุธยา
ใช่แล้วมีกระเบื้องด้วยกระเบื้องกับกล้วย
อ๋อ อ๋อที่เอาไว้ทำพวกหลังคงหลังคาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อสมัยถัดไปกันค่ะสมัยธนบุรี
สมัยธนบุรีก็จะมีเรื่องของ
นะคะ
สงครามค่ะสองครั้งใหญ่เพราะว่าในสมัยนั้นอ่ะมันก็จะมีมันเป็นราชธานีให้มีอายุเพียงสิบห้าปีแล้วก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมบ้านเมืองให้มาเป็นปึกแผ่นนะคะ
อ่า ค่ะ อืม
ก็มีศึกบางกุ้งที่ทหารมายกทัพมาล้อมทหารจีนที่ค่ายบางกุ้งที่ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามอะค่ะใช่พระเจ้าตากสินก็เลยส่งยกทัพแล้วก็ขับไล่พม่าออกไปกลุ่มชาติพันธุ์ก็เข้ามาพร้อมกับการสงครามแหละค่ะเพราะว่า
อืม
เมื่อ ไปรบที่ไหนก็เลยกวาดต้อนคนมาเพื่อไม่ให้ซ่องสุมกำลังอยู่บริเวณนั้นเข้ามาตั้ง
อ่า อืม
ถิ่นฐานอยู่ที่ราชบุรี
อืม
ก็จะมีอ่ามีมอญมีกะเหรี่ยงมีลาวกลุ่มต่างๆแล้วก็จะกลายเป็นแปดกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันที่เราจะชมกันในห้องต่อไป
อืม อืมมาเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นห้องสมัยรัตนโกสินทร์
ค่ะ
ในสมัยนี้นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะถ้าเป็น
ก็ยังมีการของเรื่องของการสงครามต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยธนบุรีเนาะ
อ่า ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็มีสงครามครั้งใหญ่ก็คือสงครามเก้าทัพ ที่พม่าส่งทัพมาตีไทยเก้าทัพแล้วก็มีการส่งแม่ทัพมาตั้งทัพรอพม่าที่ราชบุรีรัชกาลที่สองท่านทรงเห็นว่ามันมีการเสียทีกับข้าศึก
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเรา เราอยู่ทางด้านตะวันตกนะคะตามที่ห้องสภาพภูมิศาสตร์แล้วก็พม่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรีถ้าเราถอยร่นทัพไม่ทันเพราะว่าเรามีแม่น้ำแม่กลองขวางอยู่
อืม นี่ใช่ไหมคะ
แบบนี้ใช่ค่ะเราก็เลยท่านก็เลยโปรดให้ย้ายเมืองค่ะจากฝั่งที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สร้างเมืองใหม่ขึ้นมีการสร้างกำแพงเมืองประตูเมืองป้อมแล้วก็
อืม อันนี้อันอันนี้คือที่สร้างใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สองเมื่อปี
อืม
สองพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็ ฝังหลักเมืองขึ้นค่ะ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ก็เกิดการขุดคลองดำเนินสะดวกขึ้นเป็นคลองที่ใช้แรงงานคนจีนในการขุดอะค่ะเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับท่าจีน
อืม อืม
เพื่อใช้ลำเลียงสินค้าทางการเกษตรโดยที่มีขุนนางสำคัญก็คือท่านช่วงบุญนาคเป็นผู้อำนวยการในการขุดคลองท่านช่วงบุญนาคเป็นขุนนางคนสำคัญในสมัย
อืม
ช่วงเวลานั้นจนถึงเป็นผู้สำเร็จราชการในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
อืมนี่ก็จะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้า
สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาราชบุรีหลายครั้งด้วยกันทั้งเช่นเสด็จมา ประพาสยังที่ต่างๆแล้วก็เสด็จมาเปิดสะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีการจัดระบบการปกครองใหม่ที่เป็นการปกครองที่รวมศูนย์มีการตั้งมณฑลขึ้นตามภูมิภาคต่างๆราชบุรีเป็นมณฑลหนึ่งที่อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศไทยที่จะประกอบด้วยอีกห้าเมือง
อืม อืม ค่ะ
รวมราชบุรีเป็นหกเมืองนะคะก็คือมีเมือง
อืม
เพชรบุรีกาญจนบุรีปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สมุทรสงครามค่ะมีการสร้างกองบัญชาการรัฐบาลมณฑลขึ้นที่ฝั่งทหาร ที่บริเวณค่ายภาณุรังสีค่ะแล้วก็ย้ายมาใช้อาคารสีเหลือง
อืม ข้างหน้านี้
อาคารอีกหลังหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะใช้
อ๋อ สีเหลืองที่เราเห็นอยู่
ค่ะแล้วก็ต่อมาสมัยรัชกาลที่หกก็สร้างอาคารหลังนี้ขึ้นเพื่อใช้เป็นศาลารัฐบาลมณฑลราชบุรีแล้วก็เมืองราชบุรี
อ๋อ อืม
ใช้ในการทำการปกครองโดยเฉพาะเพราะว่าบริเวณนั้นมันเริ่มคับแคบแล้ว
อืมแล้วสิ่งที่เห็น
สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือพระแสงราชสัตตาประจำมณฑลราชบุรีค่ะก็คือเป็นพระแสงก็คือเป็นเหมือนดาบ
สวยงามมากเลย ค่ะ
ที่มีคมด้านเดียวด้ามกับฝักทำจากทอง
ค่ะ
แล้วก็ลงยาราชาวดีอะค่ะ
อืม
พระแสงนี้ก็คือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะที่พระองค์ทรงเห็นว่าเมืองต่างๆอ่ะไม่มีพระแสงในการถือน้ำพิพัฒน์สัตยา
อืม อืม
ค่ะพระองค์ก็เลยพระราชทานให้แล้วก็เป็นเหมือนที่ระลึกเวลาที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่านยังเมืองต่างๆแล้วก็เลยเป็นคติสืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าก็เลยมีการพระราชทานพระแสงเมื่อพระองค์เสด็จไปยังเมืองหรือว่ามณฑลนั้นๆ
อืม
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ผู้ชมคะเรามาต่อที่ห้องของชาติพันธุ์
ค่ะชาติพันธุ์ของราชบุรีมีแปดกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเป็นชาวไทยจีนค่ะ
ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
ชาวไทยพื้นถิ่นบ้านโพหักลาวซ่ง มอญ ไทยวน กะเหรี่ยงลาวเวียงแล้วก็ไทยเขมรลาวเดิมค่ะ
ทีนี้ก็มีการจำลองอะไรต่างๆโดยอย่างอย่างอย่างนี้คืออะไรคะ
ค่ะนี่เป็นของใช้ในพิธีศพของลาวซ่งค่ะที่ทำให้กับผู้ตายที่มีอายุประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปี
ก็คือทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นหอแก้วก็เหมือนเป็นบ้านจำลองให้กับ
อ๋อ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 
คนตายได้อยู่ค่ะหลังจากที่ตายไปแล้วแล้วก็มีนกหงส์
ค่ะ
ก็คือคนลาวซ่งอ่ะเขานับถือแถนเนาะแถนก็คือ เป็นแบบนับถือผีอะค่ะ
อืม
แถนก็คือจะอยู่บนฟ้าก็จะเป็นนกหงส์สำหรับขี่ไปหาแถนสำหรับสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงก็จะใช้ปลีแล้วก็มีร่มอ่าร่มสำหรับกลางไปแล้วก็ตุงที่ใช้ให้ลูกเขยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ถือเวลานำขบวนไปในป่าช้า
ตุง อืมอันนี้เป็นเกี่ยวกับการ
อันนี้เป็นการไหว้ผีของลาวซ่งค่ะเป็น
ลาวลาวโซ่ง
เขาจะมีห้องหนึ่งเป็นห้องเฉพาะสำหรับการไหว้ผีบรรพบุรุษ
อ๋อเขาเรียกว่าห้องกะล้อห่องไทยทรงดำอ๋อก็คือลาวโซ่งนี่
กะล้อห่องค่ะ ก็คือใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเขาเหรอคะ
ไทยทรงเสื้อผ้าใช่ค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มีสีที่ทำจากผ้าฝ้ายสี
สีดำเลย
สีดำแล้วก็มีเสื้อฮีเสื้อฮีที่ใช้ในพิธี แต่งงานแล้วก็งานศพที่ฝ่ายหญิงเขาจะทอ ใช้สำหรับตัวเองค่ะทอให้ตัวเอง
อันนี้จำลองเกี่ยวกับอะไรคะ
ด้านนี้เป็นการทำของอาสาค่ะของอาสาก็คือพวกกระบุงกระจาดสาแหลกเนี้ยค่ะก็คือเป็นของ
อืม
ชาวไทยพื้นถิ่นบ้านโพหักเป็นประเพณีของเขา
อืม
ที่เป็นเรื่องของความรักที่ ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงรักกันแล้วก็จะมีการคบหาดูใจกันค่ะมีระยะเวลาในการเก็บออมเก็บหอมรอมริบเงินทองเพื่อจะแต่งงานในอนาคตผู้ชายก็จะไปช่วยที่บ้านฝ่ายหญิงทำนาทำไร่ทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำพวกจักงานจักสานเนี้ยให้ผู้หญิงใช้ในการใช้ในเป็นการทำนาหรือว่าใช้ในการไปทำบุญ
อ๋อ อืม อ่าอืม อืม
ค่ะ แล้วผู้หญิงก็จะดูแลโดยการทำอาหารหรือว่าทอเสื้อผ้าให้ฝ่ายชายเป็นการตอบแทนน้ำใจกัน
อ๋อ ตอบแทนเขาอืม
ค่ะ เป็นเพลงนี้ที่ชื่อว่าขันอาสา
อืมชื่อน่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมถัดมาห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรคะ
ห้องนี้ก็ยังเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ค่ะก็เป็นชาว
อ๋อกลุ่มชาติพันธุ์อยู่
ไทยมอญแล้วก็ยวนค่ะ
คุณผู้ชมดูไทยมอญ อันนี้เป็นของไทยมอญเสื้อเสื้อผ้านี่เป็นไทยมอญเหรอคะ
ค่ะนี่เป็นการเล่นสบ้าในวันสงกรานต์ก็มีชาวไทยยวนค่ะชาวไทยยวนก็คือคนยวนโยนบอะค่ะคนที่อพยพมาจากเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
อ๋อ มาค่ะคุณผู้ชม คนยวน อืม
ค่ะคนไทยยวนก็จะมีมีผ้าสิ้นที่สวยงามที่เรียกว่าสิ้นตีนจก
อืม
ก็คือการใช้ขนเม่นจกที่ตีนของผ้าให้เป็นลวดลายต่าง
อืมนี่
ๆเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้คือการจก
อันนี้จะเป็นไทยกะเหรี่ยงอันนี้อันนี้ก็ยังเจออยู่
ไทยกะเหรี่ยงค่ะ ค่ะกะเหรี่ยงก็จะอยู่เขตอำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคาเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้เป็นบ้านของชาวไทยกะเหรี่ยงในยุคนั้น
บ้านของกะเหรี่ยงค่ะใช่ ค่ะ
สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วก็เป็นลาวเวียงค่ะ
ลาเวียง
กลุ่มลาวเวียงก็คือคนลาวที่อพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์
อืมก็เลยเรียกว่าลาเวียง
ลาวเวียงหรือว่าลาวตี้ลาวตี้เพราะว่าเวลาท้ายประโยคคำพูดของเขาจะคล้ายคำว่าตี้กินข้าวแล้วตี้เหมือนคนอีสานอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า คล้ายสำเนียงอย่างนั้นใช่
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ภายในจังหวัดราชบุรีนะคะก็มีความหลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะหลัง
และที่สำคัญก็คือมนต์เสน่ห์ของพวกเขาเนี่ยก็ยังอยู่ให้พวกเราเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้ด้วยนะเพราะว่าในแต่ละชนเผ่าเองก็พยายามที่จะเก็บอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานแล้วก็ให้พวกเราได้มาศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นห้องที่ม้ารอคอยมากๆเลยนะคะเรื่องของโอ่งแต่ห้องนี้เรียกว่าห้องมรดกทางวัฒนธรรม
ค่ะด้านนี้ก็เป็นกรรมวิธีการทำโอ่งมังกรราชบุรีค่ะใช้ดินมันปูค่ะก็คือดินเหนียวสีแดงส้มแดงเนาะคล้ายๆกับมันของปูที่มีแหล่งดินอยู่บริเวณที่ตำบลหลุมดินก็ไปขุดดินขึ้นมาแล้วก็มาหมักอะค่ะเอาพวกไอสิ่งแปลกปลอมเศษไม้เศษใบไม้อะไรออกแล้วก็ขึ้นรูปปั้นเป็นเส้นๆนะคะแบบนั้น
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ขึ้นรูปแบ่งเป็นสามส่วนนะคะก็คือเป็นส่วนก้นโอ่งแล้วก็ขึ้นต่อเป็นส่วนส่วนกลางแล้วก็ส่วนปากโอ่งค่ะ
ค่ะ จะอ๋อ
แล้วก็ใช้ไอ้หุยหลุบกับไม้ตีนะคะ
ตีตี
ตีให้ผิวมันเรียบ
ทุบทุบอ๋อ
อ่าใช่ ด้านนอกด้านในอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
นำไป เขียนลายค่ะ เสร็จแล้วก็เคลือบ
อ
เคลือืบเสร็จแล้วก็ไปเผาอะค่ะ
ม ค่ะ
ในช่วงแรกอะโอ่งมันจะไม่ใช่ลายมังกรนะคะ มันจะเป็นโอ่งเลี่ยนที่โอ่งเลี่ยนก็คือไม่มีลาย
อย่างนี้ก่อน อันนี้คือเราเรียงตามวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเลย
อะค่ะ ค่ะใช่ก็มีลายลายที่ปักโอ่งก็คือ
อ๋อ แล้วก็เริ่มมานี่
ใช่ มันจะมีไม้ที่ใช้ประทับลายด้วยนะคะ เขาก็จะไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ปั้นค่ะ
อืม อันนี้เขาจะเริ่มมีลายมากขึ้นแล้ว
มีลายมากขึ้นแล้วก็
แล้วก็มันเป็นลายมังกร
ปัจจุบันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์กลายเป็นลายมังกรแบบนั้น
โอ้โห
ที่ใช้สำหรับประดับบ้านตกแต่งสวนเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจริงๆ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงโอ่งมังกรก็ต้องเป็นที่นี่เลย
ต้องนึกถึงราชบุรี
นะคะ อ่ะ นี่ก็ถือว่าเราได้มาเห็นการจำลองกรรมวิธีคร่าวๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเห็นจริงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะไป
ก็ ที่ลงโอ่งได้ค่ะ
ที่ไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็มีโอกาสได้ไปศึกษาดูอยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครมาก็ลองเชิญชวนไปดูกันนะคะ ของดีของเด่นโอ่งมังกรราชบุรีนั่นเองค่ะ อุ้ยขายขนาดนี้ต้องขายออกแล้วล่ะ <laughs> โหคุณผู้ชมเดินมาแป๊บเดียวมาถึง
ห้องสุดท้ายแล้ว
แบบห้องสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าอิ่มความรู้มากๆเลยนะ เราก็เพิ่งเข้าใจว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ยเคยเป็นถึงแม้กระทั่งเป็นมณฑลเลยนะคะ นั่นแปลว่าเมืองนี้คือไม่ธรรมดา เพราะว่าดูจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของที่นี่ ตั้งแต่โอ้โหก่อนประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ ทวารวดี อยุธยา สุโขทัย โอ้โห แน่นมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม ที่เนี่ยเขามีมนต์เสน่ห์ที่มาอยากจะเชิญชวนให้แบบว่าทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดมาจังหวัดราชบุรีที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้ว ให้คุณลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ แล้วคุณจะได้รับความรู้เนี่ยกลับไปด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เนี่ยเขามีการรวบรวมในทุกมิติของจังหวัดราชบุรีเอาไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ถือว่าสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณมิ้มคะ แล้วที่นี่มีการเปิดบริการวันไหนเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
อ่าเราเปิดบริการวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ ปิดวันจันทร์อังคารแล้วก็วันนักขัตฤกษ์
อืม
เวลาเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
อืม อืม ถ้าเกิดคุณผู้ชมอาจจะไม่สะดวกมาวันพุธถึงวันศุกร์ก็มาช่วงเสาร์อาทิตย์ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีค่าเข้าชมชาวไทย ยี่สิบ บาท
อืม
ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท นักเรียนนักศึกษา
อ๋อ
แล้วก็พระภิกษุสงฆ์แขกราชการเข้าฟรีค่ะ
ค่ะ ฟรีเลย
ค่ะผู้สูงอายุด้วยเข้าฟรี
อืม แล้วอย่างงี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามากันเป็นหมู่คณะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
สำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษา
อาก็คือติดต่อเข้ามาทำเรื่องแบบปกติได้เลย
ค่ะค่ะทำหนังสือเข้ามาค่ะ
เชิญชวนกันมานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพเป็นอย่างมากเลย ฝากอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีกันด้วยนะคะ ลองปรับเปลี่ยนรูปแบบการเที่ยวใหม่ จะได้มารับความรู้ใหม่ๆแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ทางรายการเองก็ต้องขอบคุณคุณมิ้มเป็นอย่างมากนะที่พาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดราชบุรีในทุกมิติเลยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาของรายการหมดกันแล้ว ครั้งหน้าพวกเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยแล้วกันรับรองเลยว่าสนุก แล้วก็จะมีความรู้แบบนี้นำมาฝากกันอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้มะคุณมิมแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ